ครับสวัสดีครับทุกคน เอาน้องพลอยมาออกกล้อง น้องพลอยหลานแฝด ลูกของถุงเงินเขา เดี๋ยวตาจะป้อนนมนะครับ ป้อนนมเขา เพราะเขาโตแล้ว แม่ให้นมไม่ไหว สองตัวเราต้องป้อน อ้าวกินโลกกินกินกิน เห็นไหมครับ <laughs> ค่อยๆกินโลก ค่อยๆกิน อ้าวกินเยอะๆ กินให้อิ่ม เราต้องป้อนช่วยแม่เขาเพราะโตแล้วให้นมไม่ไหวทั้งสองตัว โตขึ้นเยอะแล้วเราต้องช่วยป้อน ช่วยแม่เขา เห็นไหมครับเรากินเยอะๆหลับตาจะได้โตไวๆเอากินโลกกิน ค่อยๆกิน กินอยู่ไหมเอ่ยกินอยู่ไหมเอ่ย
หนาวหรือเปล่า
กินเยอะๆลูก กินเยอะๆ จะได้โตไวๆเอากินกิน เลียอยู่ไหม อ่ะค่อยๆกินหรอก ค่อยๆกินค่อยๆกิน
อืมวิ่งตลอดเลย
กินเยอะๆอร่อยไหม แล้วก็จะไปเอาน้องเพชรมากิน